สวัสดีครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ นะครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้งัวหลายครับรถก็หลายครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆได้ครับ อืม
จับจ่อกันไป
ตัวใหญ่ ใส่เกาะตัวใดในเกาะห้องเฮา
แม่นเบิดอะครับ
แม่นหมดบ่สี่ตัวแม่ลูกบ่
แม่ลูกครับแม่ลูก
ตัวนี้ลูกตัวนี้
ตัวนี้บักนาแม่นี่
อืมอืม สองโคมเนาะ
สองโคม
ลูกแดงๆนี่บ่
สี่ตัว
ลูกแดงๆนี่ตัวเมียนี่เนาะ
ลูกลูกลูกปูเบิดครับ
โอ้ลูกผู้หมด จะให้ลูกสีแดงดีเนาะ
ครับ
โอ้หนาแว่ๆนี่ตัวนี้
แม่น
ตัวนี้ตัวนี้ โคมนี่ลูกคนที่เท่าใดนี่ตัวแดง
ลูกคนนี่ตัวที่สี่
ๆโอ้ตัวที่สี่แล้วบ่
ที่สี่แล้วแม่นี่
แม่นี่ที่สี่แม่นี่เด้
แม่นี่ลูกแรกครับลูกแรก
โอ้อันนี้เป็นลูกแรกอันนี้เป็นตัวที่สี่แล้วนี่ เปิดเท่าใดล่ะตัวที่สี่นี่
ตัวที่สี่เปิดสามหมื่นครับแม่ลูก
อืมสามหมื่นได้ครับแม่ลูกแม่ลูก ลูกตัวที่สี่โอ้ย้อนแสงเหรอ ลูกตัวที่สี่แดงๆเนาะ อืมสามหมื่นถ้วน แม่แม่ก็สี่ร้อยเศร้านี่บ่
ประมาณนี้แหละ
ลูกก็สี่ร้อยสิบห้านี่แหละเนาะประมาณนี้ลูกตัวที่สี่นะครับอยู่นี่เอาสามหมื่น เดี๋ยวได้ผมย้อนแสง <laughs> แสงอาทิตย์เขาแล้ว อืม ตัวนี้เป็นลูกแรกเนาะ ลูกแรกตัวนี้ตัวผู้ เปิดเท่าไรละโคมนี่ สามหมื่นสามตัวนั้นสามหมื่นถ้วนอันนี้สามหมื่นสามเนาะ โอ้บ่เห็นหงกันได้ไป เอาสามหมื่นสามเป็นลูกแรกนะครับประมาณร้อยเศร้ากับความสูงเนาะ แข้งขาดีดอกงัวเลี้ยงนะครับเป็นตะเลี้ยงอยู่ดอกสองโคมนี่เด้อ ให้ลูกสีแดงดีตัวนี้สามหมื่นสามครับเป็นลูกแรกสูงประมาณจักร้อยเศร้านี่แหละเนาะ อืมประมาณร้อยเศร้าเด้อเอาลูกคน ตัวนั้นสามหมื่นเนาะ ทายบ่ได้คักมันได้มัน แสงแดดอันนั้นนะอืม นี่นี่นี่ครับเอา อืมเอานี่นี่ลูกเพิ่นนี่เอา ทายบ่ได้คักมันได้เด้ตัวนี้ก็มาบังอีก เอาเอานี่เอา สามหมื่นสามเนาะแม่นี่เนาะกับลูกเนาะลูกแรกเนาะอืมเอา ประกันตำนี้ให้งัวเลี้ยงนะครับด้วยเป็นตัวเลี้ยงนี่นี่นี่ครับเอา นั่นลูกเพิ่นเอาสามหมื่นสาม แม่นั่นก็สามหมื่นเนาะแม่ที่เราที่แรกเอาเบอร์โทรเท่าไหร่ครับบัดนี้
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสองเก้า
หนึ่งสองเก้า
หนึ่งสี่หนึ่งเก้า
หนึ่งสี่หนึ่งเก้าเนาะ อืมสองโคมสองโคมแม่ลูกลูกผูทั้งหมดอยู่นี่ ห้อยหยังก็ละ ห้อยยุดเนาะ
อันนี้น้องมอดครับ
โอ้น้องมอดอันนี้เนาะ พ่อห้อยยุดเนาะ อืมเอาขอบคุณหลายเด้อ จ้าเห็นตัวบ่ครับผมบ่เห็นหงเลยหมด <laughs> อืม เดี๋ยวนะครับพาไปทางพี่กันบัดนี้
ห้าพันเดี๋ยวหกพันสอง
จักตัวใดเป็นตัวใดดอก ตัวตัวผู้ทั้งหมดบ่นี่บ่ อืม ตัวผู้ทั้งหมดเลยบักใหญ่เลยนี่เนาะ อืมเปิดช่องไหนล่ะสองตัวนี่เป็นคู่ไปเลยบ่
ครูผมเดี๋ยวสามสิบห้า
โอ้คู่นี่สามสิบห้า อืม เอานี่เด้อครับเด้อตัวผู้ทั้งสอง เอาตัวนี้ประมาณจักร้อยร้อยเศร้าแหละครับสองตัว ตัวผู้ตัวผู้ อืม นี่ สีแดงดีเลยเนาะ ตัวนั้นก็ใหญ่ก็จักน้อยน้อยตัวนั้นสิร้อยร้อยเท่าไรตัวนั้นความสูงประมาณจักร้อย ตัวนี้ร้อยเศร้าได้เนาะตัวนี้เนาะ อืมร้อยกับสามสิบเนาะตัวใหญ่น่ะสามสิบ แสงแดดก็จ้าได้จันวันนี้ก็ได้ เออนี่เอา นี่นะครับประมาณร้อยสามสิบตัวใหญ่ได้นี่คู่นี่สามหมื่น สามหมื่นห้าบอกคู่นี่ สามหมื่นห้าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวหาใช่ไกลๆคน เพิ่นสิบ่เห็นได้นี่ ตาเว้นหุ้งอะไรเว้ย อันนี้ครับสามหมื่นห้าเด้อตัวผู้คู่นี่ เบอร์โทรได้ครับบัดนี้ เบอร์โทรได้บ่ ศูนย์แปดศูนย์ ห้าแปดหก ฮะ
เก้าหกสาม
สองเก้าหกสาม สามหมื่นห้าเนาะคู่นี่เนาะเอาตัวผู้ทั้งหมดเลย เอา
วันหัวงัว
ห้อยหยังก็
ไอ้เล่าวันหัวงัว
ฮะ
ไอ้เล่าวันหัวงัว
ห้อยเน่า บ้านหัวงัว ตำบลนาดีคุณบ่
เพื่อน้ำมันต์
โอมเพิ่นน้ำมนต์เนาะ เอาขอบคุณหลายนะครับเด้อ นะครับกำลังสารวนอยู่ครับเดี๋ยวนี้
แม่กับลูกตัวไหนเนาะนี่เนาะซื้อแม่กับลูก ดึงไม่ยากบ่ ไม่ยากหรอก
จังไดล่ะแม่ลูกของเฮาเนี่ย
สามสิบสองครับ
สามสิบสอง ลูกตัวเมียบ่ครับบ่
ตัวผู้ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ ตัวผู้สามสิบสองเนาะลูกแรกเพิ่น ลูกแรกสีแดงๆนี่บ่ ตัวผู้เด้อครับเด้อ สี่เดือนบ่ลูกเพิ่นนี่
ประมาณนั้น
ประมาณนี้เนาะแม่สูงเท่าใดร้อย
สามสิบห้าครับ
สามสิบบวกเนาะอืมประมาณนี้เด้อ เอาว่ามีตำหนิหยังแม่ก็ได้
ครับผมยัง
อืมมื้อนี้สีทายยากหน่อยครับแดด <laughs> แดดเด้อ ชึบเอานี่เบิ่งแม่เพิ่นนี่เอาลูกเดียวลูกเดียว อืมสูงประมาณร้อยสามสิบบวกนี่ละเอาแข้งขาบ่มีตำหนินะครับ แข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ อืม แข้งแดดก็จ้าทายยากยากเอาในราคา
สามหมื่นสองพัน
สามหมื่นสองพัน
อยากได้อยากได้ห้องไว้ครับ
อืมห้องไว้สามหมื่นสองพัน ยังต่อได้เนาะเอาเบอร์โทรครับบ่านี่
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่หกสาม
สี่หกสาม
เจ็ดเจ็ดหกศูนย์
เจ็ดเจ็ดหกศูนย์ แม่ลูกลูกแรกลูกตัวผู้สามหมื่นสองต่อรองได้เอา พ่อหยังครับ
พ่อนิยมครับ
พ่อนิยมจากไสครับนี่
จากน้ำมนต์ครับ
โอ้นามนเด้อขอบคุณหลายครับ พ่อนิยมจากอำเภอนามน อืม ว่าจังได อืมแม่ใหญ่ๆนี่ต่อกันอยู่ว่านี่มันสวยๆนี่
มันซื้อกันละตัวเศร้าเก้า
โอ้คือหัวโลนหัวโลนเนี่ย
เศร้าเก้า
ของพ่อใหญ่หน่อยนี่วะ
เฮ้ยหน่อยก็ซื้อ
พ่อใหญ่หน่อยโน่นให้ซื้อบ่ โอ้ แล้วกันแล้วพ่อใหญ่หน่อย สิเปิดต่อพ่อใหญ่หน่อยนี่
ขายก็ได้สามหมื่น
อะ เบิ่งสวยๆ มาเปิดให้ต่อนี่เปิดอยู่บ่
เปิดเปิดอยู่ครับ
เออสวยๆบ่นี่ นี่หน่อยเปิดเท่าไหร่แล้วบ่นี่
สามหมื่นเจ็ดนี่ละ
สามหมื่นเจ็ด
เอ็ดเอ็ดเอ็ด
โอ้สามหมื่นเอ็ด เพิ่นเป็นแม่สาวบ่
ครับ
แม่สาวเนาะ อืมเอา
ว่าได้รูปหนึ่งแล้ว
โอ้ได้ลูกนึงแล้ว สามหมื่นเอ็ดของยายหน่อยทุ่งสูงยังไง ได้ลูกมาตัวหนึ่งนะครับเด้อ แยกไปแล้วลูกหนึ่งแยกไปแล้วสูงเลยตัวนี้เนาะยายหน่อยเนาะ
แมน
สูงตัวใดละยายหน่อยร้อย
โอ้ยร้อยห้าสิบที่บอก
ฮะ ร้อยห้าสิบบ่ เอาห้องยายหน่อยร้อยห้าสิบเด้อ ได้ลูกหนึ่งเนาะแข้งขาดีเนาะ
ครับ
ไม่มีตำหนิด้วยครับเอาเนื้อหนังดี
ผมทุกอย่างผมมาซื้ออยู่นี่
หัวโล้นบ่ครับนี่ หัวโล้น
บ่สร้างโลดดอก
อืม
เอาพี่
อ่ะ ยังมีอยู่เขาบี้เอามาหู้แท้รูปใส่ก็ได้ตัวเนี่ย โอ้ยเพิ่นหู้ดีเนาะเชื่องดีเลยนี่เอา อืมสามหมื่นเอ็ดลูกสวงก็ดีเนาะ
ดีมั้ย
ดีหมดร้อยห้าสิบ
เขาบอกกันผมหมดชุดนี้นะคนกันจักกันกำนันแม่ขายผมเนี่ย
อืม โลร้อยห้าสิบนี่ถือว่าสูง
หัวแม่ซื้อน้ำกำนันนี่ล่ะ
อืมเอาลูกเดียวเด้อเล็บก็ดีเนื้อหนังดีละ สามเอ็ดเนาะ
ครับ
อืมได้ตัวเดียวเนี่ยหน่อยมั้ยเนี่ย ตัวเดียวนี่เนาะ เอาเบอร์โทรเนี่ยหน่อยเด้อ เบอร์โทรเลยครับ เดี๋ยวผมไปทายง่วงมดโตกันนะออกมาออกมาพีกันนะนี่เออ
มันงามหมดเดียวว่าผม
งามเด้เอาเบอร์โทรครับบ่านี่
เนี่ย
จำได้บ่เราบ่นี่
จำไม่ได้แล้วพกสมุดที่เขาเหรอผม
ใส่เราพวกสมุดน่ะ เอามาอ่านเบิ่งกันนะ เดี๋ยวจะบังได้ผมที่ท้ายหมดตัวให้เพิ่น <laughs> ยับยับออกหน่อยนะหน่อยเออเออ เอาเบอร์โทรครับกำลังพี่หาอยู่บ่นี่
บอกบ่โทษแล้วนะกิ แดง หายาก
ใส่ห้อยแดงอยู่ใส่
เออ
ฮะ
แต่สามเขาว่าแต่ขายอยู่หนึ่งว่าตัวนี้
ศูนย์แปดสาม เจ็ดเจ็ดแปด ศูนย์ศูนย์สี่หก พ่อใหญ่หน่อยพ่อใหญ่หน่อยจากเมืองกระไส
ครับครับครับ
ครับห้อยแดงอยู่ครับบ่ อืมห้อยแดงเอาตัว
สี่สามครับ
อืม สี่หมื่นสามแล้วเนี่ย โอ้ใหญ่ๆเลยได้ลูกยักษ์ตัวแล้วเนาะนี่เนาะได้ลูกยักษ์ตัวแล้วครับนี่ แม่สาวบ่ อืมเอา สี่หมื่นสามบ่ เอาสี่หมื่นสามแม่สาวเด้อประมาณจักร้อยห้าสิบพุ่นละครับนี่ ร้อยสี่สิบห้าได้ดอกเอาเอาตามไว้เด้อเอางัวตัวนี้แม่สาวครับ อืมแม่สาวก็สิพุ่นละส้นสองปีพุ่นละนี่เบิ้งส่งแข้งขาดี ผมมีตำนี้เนื้อหนังดีเอากำลังสนใจบ่ครับบ่ หรือเจ้าของบ่ โอ้เจ้าของบ่ เนื้อหนังดีได้เพิ่นจักปีแล้วนี่ครับประมาณ สองปีเนาะ ขาดีแข้งขาดีเนื้อหนังดีเอาบ่มีตำหนิหยังเนาะ อืมเบิ้งนะ เบิ้งหน้าเพิ่นกันนะนี่นี่ หน้าตาดีเอาขอบหูดำๆได้เครื่องนัวหลายครับมื้อนี้ทายยากจักหน่อยเด้อ เอาทายหน่อยก็หน่อย
ขายเจ้าของน้ำรถขายอย่างเดียวเป็น
สี่หมื่นสอง ฮะ
มองเอาสี่หมื่นสอง
สี่เท่าไหร่ก็ โอ้สี่สิบสอง อืมสี่สิบสองนะครับเด้อแม่นี่ เบอร์โทรอีกเที่ยหนึ่ง ศูนย์แปดสาม เจ็ดเจ็ดแปด ศูนย์ศูนย์สี่หก อืมเอานี่นะครับเด้อสี่หมื่นสองนี่ ประมาณสองปีเอาสมบูรณ์ดียงง่วนสีดีเนื้อหนังดีเลย ห้อยแดง ห้อยแดงบ่ บ้านบ้านใดก็นี่ กำมะลา โอ้ห้อยแดงกำมะลาใสเนาะ อันนี้ก็ห้อยหยังครับนี่
นี่ผลิตคนโคฟาร์มงัว
โอ้ผลิตคนโกฟาร์มงัว
ครับ
เจ้าของตัวนี้แหละ
กาฬสินธุ์
อืม
อำเภอเมืองเลย
อืม <laughs> คือถามคักแต่ที่ อันนี้ห้องไผ่นี่ห้องไผ่นี่ห้องห้องก็แม่นน่ะ โอ้ห่างลี่นี่เพิ่นต่ออยู่บ่นี่ เพิ่นต่อกันบ่ห่างลี่
บ่บ่ได้บ่ได้ต่อครับ
เท่าใดแล้วครับสวยๆแดงๆเนี่ย
อันสันอันผมว่าเก้าพันครับนี่เก้าเก้าครับ
เท่าเก้าถูกถูกตัวนี้
เก้าเก้าครับถูกถือ
เพิ่นได้ลูกตัวหนึ่งนี่แม่
งัวคาสามหมื่นกว่าเนาะ
อืมลูกตัวหนึ่งโอ้ลูกตัวหนึ่งขายไปแล้วนะเด้อเบิ่งนมเพิ่น
ได้ลูกตัวหนึ่งครับขายลูกออก ความสิทับได้เลย
อืม
ครับนี่ความสิทับ
สองเก้า
ครับ
บ่ถึงสามหมื่น อืม เงาๆเนาะเนื้อหนังเพิ่นยังดีเด้อเด้อ
ใครสนใจติดต่อเลยไอ้นี่
อืมสูงเท่าไหร่แล้วบ่นี่ผมถามรายละเอียดจังหน่อย
ร้อยร้อยสี่สิบห้าสิบบ่ผิดเนาะ
ประมาณร้อย สี่สิบขึ้นเนาะ
ครับครับ
เอาประมาณนี้เด้อเอาแม่ลูกเดียวนี่เชื่องดีเนาะอืมเอาแข้งขาเพิ่นดีบ่บ่นี่
เบิด
หมดบ่มีตำหนิหยังถกถอนบ่ได้เลย
สีกระเลื่อน
เชื่องก็เชื่อง
ครับ
นาเลี้ยง
จะเลี้ยงได้ครับลูก
อืมผู้เฒ่าเลี้ยงได้เล็กน้อยเลี้ยงดีบ่นี่เนื้อลูกสวงก็ดี
เบิ้งเบิ้งครับเบิ้ง
อืมหางก็ยาว สมบูรณ์ดีลูกเดียวแยกไปแล้วเอาสองหมื่นเก้า
ห้องต่อได้อีกเด้
อืม ยังต่อได้อีกอันนี้อยากได้ซื้อสองหมื่นเก้า อืมเอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ห้อยดีมันแจ
ห้อยลี่บ้านแก
ครับ นี่
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นี่บ่
ครับครับครับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์เชียงเครือนะครับตำบลเชียงเครือ
อืมบ้านแกเนาะบ้านเชียงเครือตัวนี้แม่นบ่นี่
ตัวนี้บ่แมนครับนี่แมนตัวเดียวนี่
อืม โอ้ตัวเดียวบ่
บ่มีมัน
อืมอืมเอาเอา โอ้งัวหลายที่ทายยากอยู่น้อยนี่ตัวนี้เท่าไหร่นี่ของเฮา เศร้าเจ็ดบ่ มาทางเดียวกันนั่นละ เศร้าเจ็ดเนาะ แม่สาวหรือลูกหนึ่งคือกันนี่
แม่สาวมีลูก
แม่สาวบ่ บ่ในลูกยักเทื่อ เป็นแม่สาว เป็นแม่สาวร้อย เท่าไหร่นี่ สี่สิบได้บ่ ร้อยสามสิบห้าเนาะ เกือบสี่สิบบ่ละเอาเป็นแม่สาวเด้อ เอาแข้งขาบ่มีตำนี้เนาะ ไม่มีนะครับเด้อเอาสีดีนะครับ อืมเอาสีแดงๆนี่แหละเด้อบ่มีตำนี้ยังนี่ อ้าวสมบูรณ์ดีสองหมื่นเจ็ด เบอร์โทรมีบ่บัดนี้ อยู่ไสล่ะครับ เบอร์โทร เออศูนย์แปดห้า ห้าหกสามสี่
หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งเก้าแปดสองหมื่นเจ็ด แม่สาวสวยๆ พ่อหยังครับ
พยาคำ
พ่อใหญ่คำ จากไสพ่อใหญ่คำ
นะ
พ่อใหญ่คำอยู่ไสนี่
บ้านคำบอนสวนป่า
โอ้บ้านคำบ่อนสวนป่าสมเด็จนี่อืมสองหมื่นเจ็ดถูกๆเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆเด้อ
สี่ห้าเดือนครับ
อืม สี่ห้าเดือนแล้ว เห็นงัวเขาขาวเนาะผู้ใดเนาะ
ไหนครับ
เขาขาวมื้อนี้มั้ย
บอของผมนี่แหละครับ
ตัวใดนะครับตัวใดนะ ตัวนี้นะ
ครับคู่นี่นี่แหละครับ
โอ้เล่นี่บ่ เอาแม่เล่ตัวนี้บ่แม่นเนาะนี่เนาะ อืม เอาเล่ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย สามสิบห้า ตัวผู้เนาะนี่เนาะ อืมตัวผู้เด้อเอา สามสิบห้าตัวเดียวนี่เนาะ อืมสามสิบห้าสูงประมาณจักร้อยเท่าไหร่ สามสิบบวกเอาร้อยสามสิบบวกอืมเป็นซาโลเล่เด้อเป็นตัวผู้สามหมื่นห้าสูงร้อยสามสิบบวกเอาแข้งขาบ่มีตำนี้ดอก ตัวนี้ตัวเมียบ่นี่
เอาผมตัวเมีย
อืม เท่าใดล่ะครับตัวนี้
สามหมื่นท้วนครับ
สามหมื่นถ้วน ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับนี่
ลูกน่าจะตัวหนึ่งครับ
เอาตัวเดียวบ่ ลูกตัวเดียวสูงร้อยสามสิบขึ้นด้วยกัน
แมนครับ
เอาลูกตัวเดียวร้อยสามสิบขึ้นนะครับได้ลูกตัวเดียวขาเพิ่นดีเนาะ
ครับประกันครับ
ประกันเลยนะครับเอาเป็นข้อเลยนะครับเป็นชาโลเล่บ้านเฮานี่แหละสีไหมทองนี่แหละเอาทายใหญ่จะน้อยเพราะว่าตะเว้นก็ขึ้นสูง ครับอืมเอาตัวนี้สามหมื่นห้าตัวผู้ดิ ตัวนี้ลูกเดียวเนาะครับสามหมื่นถวนบ่
สามหมื่นส่วนครับ
อืมสามหมื่นถวนเอาเบิ่งเห็นหมดตัวบ่บ่นี่ ไทยใกล้พดบ่บ่นี่ แดดก็แดดเลย
อากาศดีครับ
อืม อืมฮ้อนแล้วเอาเบอร์โทรครับว่านี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สี่สองหก
สี่สองหก
สองห้าสามศูนย์
สองห้าสามศูนย์ อืมมักซาโลเล่เนาะ
ครับผม
อืมเอา
สายขุนครับสายขุน
อืมอันนี้ ให้ลูกเดียวเนาะตัวนี้
ครับผม
อันนี้ห้อยหยังครับนี่
หอยแม่นครับหอยแม่น
โอ้ห้อยแม่นบ้านจุมจังนะบ่
ครับผม
ใส่หมวกแล้วก็หลงห้อยแม่นบ่นี่ อืมห้าสิบกิโลส่งฟรี จำได้อยู่ <laughs> อืมเอาขอบคุณหลายเด้อ โอ้มันนี่ทายยากได้ง่วนเนียนขนาดเลย
ขั้นเลยว่าขั้นแรกขั้นแรกมาเที่ยวไปทั้งสี่เลยนี่ว่าไปโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อกันบ่ครับนี่หรือจังได โอ้ต่อกันอยู่ แม่นี่ของไผเนาะครับแม่นี่ แม่เจ้าของบ่ แม่ลูกบ่
แม่ลูก
แม่ลูกลูกผู้ลูกแม่ลูกแม่
แม่ลูกแม่
แม่ลูกลูกแม่ยังดี สีแดงๆนี่แหละเนาะเปิดเท่าไหร่ล่ะครับ
เปิดสามสิบสี่
สามสิบสี่ ลูกแรกบ่
ลูกแรก
โอ้ลูกแรกตัวเมียเปิดสามหมื่นสี่ แม่ก็ที่ร้อยเท่าไหร่ความสูง อืมร้อยจักยี่สิบ อืมยี่สิบห้านี่แหละเนาะ อืมประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกเอาแข้งขาเพิ่นบ่มีตำหนิเนาะ ดีเป็นลูกแรกนะครับเด้อเป็นลูกแรกนี่ลูกเป็นลูกสาวอย่างดี เอาลูกเพิ่นก็สิประมาณจักเดือนห้าหกเดือนบ่นี่ อืมประมาณเดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ โอ้ถ่ายบ่ได้ครับแสงแดดมื้อนี้แดดขึ้น แดดขึ้นเร็วมื้อนี้แม่ ถ่ายได้ข้างเดียว เอาเป็นลูกเมียนะครับเด้อเอาลูกเมีย เอาอันนี้เป็น แม่อันนั้นเป็นลูกลูกแรกบ่มีตำหนิหยังเนาะ ในราคาสอง เท่าไหร่ก็
สามหมื่น
โอ้สามหมื่นสี่ เบอร์โทรครับบัดนี้
บอกไปนะลุงบน
เออเบอร์โทรครับกำลังโดบกาแฟอยู่
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หกสามเจ็ด
หกสามเจ็ด
สองศูนย์สี่สี่
สองศูนย์สี่สี่สามหมื่นสี่อยากได้ที่ซื้อยังต่อรองได้อืม ลูกตัวเมียนะครับลูกแรกเอาสมบูรณ์บ่มีตำหนิรับประกันเลย อันนี้ห้อยหยังพ่อ
ห้อยห้อยบานครับ
ห้อยบานจากไสครับ
จากย่างตลาดครับ
โอ้ห้อยบานย่างตลาดอันนี้ห้อยหยังครับนี่
นี่ละนี่ละห้อยบานนั่น
โอ้นี่ห้อยบานบ่ เอาบ่ตัวบ่ตรงปกว่าซั่นนี่ อันนี้ห้อยสมบูรณ์ อืมอันนี้ห้อยบาน
เอาเบอร์เดียวกัน
อืมเบอร์เดียวกัน ผมนึกว่ามันห้อยบานนี่ บอกที่แรกเอาบ่ตรงปกบนไหนมาทำกันนี่แหละนี่ห้อยบานห้อยบูนเด้อเอาจากย่างตลาดสามหมื่นสี่เอาขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อ โอ้มื้อนี้แดดจ้าขนาดเลยมื้อนี้ วันนี้แดดจ้าเลย ใหญ่ๆเล็กๆไม่ใหญ่ๆเอาของผู้ใดน้อยใหญ่ๆเนี่ย อืม ของท่านบ่ใหญ่ๆเนี่ย อ๋อเอา
หกตัวร้อยครับ
อืมหกตัวร้อยเนาะนั่นเนาะอืมผมนึกว่ามาตัวนี้กำลังคุยกันอยู่บ่ครับบ่ กำลังคุยกันอยู่บ่ ตัวใหญ่ๆของไผนี่ครับตัวใหญ่ๆนี่ โอ้บ่รู้เลย อืม กำลังต่อรองกันอยู่ แม่เขาเงี้ยวๆนี่ของผู้ใดเนาะแม่เขาเงี้ยวๆนี่ ไม่รู้เลยอันนี้แม่ของท่านอยู่ แม่นเลยเปิดเท่าใดแล้วบาทนี่
ขายแล้วครับ
โอ้ขายแล้ว <laughs> เอา โอ้แม่ใหญ่เจ้าของไปใส่นอ เอามาทางพี่ก่อนคืองวดงามอยู่ ทางพี่เจ้าของไปใส่เหมือนนอทางพี่ จูงไปแล้วบ่ ของบ่ครับนี่ บ่แม่นเลย เอา ไปแล้ว เอาผมมาทางพี่ก่อน มูนี่ห้องผู้ใดมูนี่
ตัวนี้เจ้าของเทีย
ใส่บาทนี่
ของเทีย
จักตัว
แม่ลูกตัวครับ
เอาตัวนี้แม่บ่
แม่ครับแม่ลูก
โอ้ตัวนี้แม่ลูก
ครับ
มันเป็นงัวไทยบ่
ครับงัวไทยสาวสวงครับ
อืมเศร้าสอง
ถือพบปน้ำอยู่ดิ
อืมลูกเมียอย่างดี
เอ้ยลูกตัวแม่ย่างดี
ลูกแรกบ่
ลูกแรกครับลูกแรก
อืมเศร้าสองหนึ่งแม่ลูกนี่
สาวสวง
แม่แดงแดง
ครับแม่แดงครับ
อืมลูกบ่แดงเป็นได
ครับ
อืมแต่ว่าถูก
งัวลูกน้อยครับ
อืมสองหมื่นสอง
ครับสอง
แม่ก็น้อยลูกก็น้อยเพราะเพิ่นเป็นงัวไทย
ครับ ครับ
<laughs> บ่มีตำหนิหยังดอก
บอกบ่มีตำหนิตะคนครับ
อืมเป็นตะเลี่ยง
แต่ตะเลี้ยงเอาไปปล่อยที่ไม่
อืม
เลี้ยงสิบปีหลายๆพวกลูกมัน
น้ำ ปล่อยน้ำ
นี่เลยไปทั้งเจ้าของ
ปล่อยน้ำผู้น้ำผานี่ได้สำบายเลยนี่
ครับผม
อืม สองหมื่นสอง
ครับ
โคมเดียวนี่บ่
ผมเดียวนี่ครับ
อ่าเอาเบอร์โทรครับบาดนี่
เบอร์โทรเบอร์โทรยายปอดตัวครับ
อืมใส่พ่อใหญ่ปอดแยกหาพ่อใหญ่ปอด
สวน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 นั่งที่รถ
ไปทางไหนล่ะพ่อใหญ่ปอดอ่ะ
สวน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 
ไปจะไปหาเบอร์โทรทางอื่นโอ้ยยังแม่นเนาะเอาทางตรงไหนตรงนี้บ่
นั่นเรียกความหน่อยได้ เศร้าเจ็ดห้าร้อยเนี่ย
ไปใส่พ่อใหญ่ปอดบ่นี่
แล้วนี่ลูกเมียนี่
เอาหามาพ่อใหญ่ปอดเอาเบอร์โทรมา
เบิ่งกันนะมีมีมีหมองไปลงอยู่บ่
พ่อใหญ่ปอดลูกมันจะบาทพ่อใหญ่ปอดผมจะซื้อให้เดี๋ยวนี้
ลูกว่าเจ็ดพันห้า
อืม บ่ถึงหมื่นดอกมั่งลูก
เพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับเนี่ย
สองหมื่นสอง
เราจะเอาหมื่นห้าร้อยลูกมัน
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองกับสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยมันนั่นไกลกันไรบ่
เอาลูก อืม เอาไปดึงมาจะใส่บ่ดิ เอาไปเอามาจะใส่พ่อใหญ่ปอดไปเอามาจากร้านกาแฟพุ่นบ่
ห้วยปอดบ้านขมิ้นนี่แหละครับ
เออไปไปเอามาจะใส่ก่อนร้านกาแฟพุ่น ศูนย์แปดสาม
เจ็ดศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ด
หกศูนย์ห้าสี่
หกศูนย์ห้าสี่ เอางวดไทยสองหมื่นสอง
ครับ
ถูกเลยป่ะนี่ได้โคมเดียว
พูดครับผมนี่ครับ
อืม เอามีอีกอยู่บ่
พูดครับผม
เอาพ่อใหญ่ปอดจะฟ้าไปเด้อผมที่ถามเบอร์อยู่
สิบเอ็ดครับผม
มาพี่ใหญ่ปอด
ขายไม่อยู่
ใหญ่ปอดตัวใดก่อนนี่ แม่ใดก่อนครับใหญ่ปอดตัวใด ใหญ่ปอดมาพี่ เออ จะฟ้าไปเด้อผมที่ถามเบอร์อยู่ แม่ลูกบ่เดี๋ยวนี้
แม่ลูกครับ
โอ้แม่ลูกลูกยังไงเนี่ย
สามสิบหกครับ
สามสิบหก
ครับ
เป็นลูกสองคนบ่
ลูกแรกนี่ละ
โอ้เป็นลูกแรก ตัวเมีย
ลูกบกถึก
โอ้ตัวผู้
ครับ
แดงแดงยืนเฮี้ยงแม่อยู่นี่ สามหมื่นหก
ครับ
อันนี้แม่
ครับตัวเมียเมีย
อืมเป็นลูกแรก
เมียตัวเมีย
อืมแม่ตัวแม่สูงเสยแล้วแม่เพิ่นนี่
ร้อยสูง ร้อยสี่หรอก
ร้อยสี่สิบ อืมให้ลูกสีแดงดีตัวสันนี่เนาะเป็นลูกแรกเนาะเอาร้อยสี่สิบขาเพิ่นดีบ่ครับ
ครับครับครับ ประกันในเบิดครับประกันในเบิด
ประกันเมดบ่มีตำหนิทั้งลูกทั้งแม่
ครับผมมีตำหนิแต่คน
ห้อยลูกกันใหญ่แล้วเบิ่งลูกจังหน่อยก็ได้เดี๋ยวเด้อ อืมลูกใหญ่แล้วบัดนี้ นี่เอานี่ลูกเพิ่นเด้อเป็นลูกตัวผู้ครับ โอ้ใหญ่แล้วตัวครับนี่เอาประมาณสักหกเจ็ดแปดเดือนแล้วล่ะนี่ขาบ่มีตำหนิเด้อครับเด้อ เอาเป็นลูกผู้ลูกผู้ เอา ใส่แล้วใหญ่ปอด สามหกเนาะใหญ่ปอดเนาะ
ครับครับ
อันนี้ใหญ่หยังก่อนเฮ้ยนี่
พ่อพ่อตีครับ
โอ้พ่อใหญ่ตีพ่อใหญ่ตีก็พ่อใหญ่ปอด
บ้านโกด ครับบ้านขมิ้นเขานี่ละ
บ้านขมิ้นเบิ่งจะบังผมผมที่ไทยงัวตัวนี้เอาสามหมื่นหกเนาะแม่ลูกนี่เนาะลูกแรกลูกตัวผู้เนาะ
ครับครับครับ
อืมเบอร์โทรใหญ่ปอดอีกครั้งหนึ่งครับเบอร์นี่
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เจ็ดศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ด
หกศูนย์ห้าสี่
หกศูนย์ห้าสี่อืม สองโคมแล้วบาทนี่เนาะ
ครับครับครับ
อืมสามหมื่นหกกับสองหมื่นสอง
ครับ
เอา โทรมาหาใหญ่ปอดนี่ละ
ครับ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 
อืมกับพ่อใหญ่ตี
เข้ากล้องเลยครับยกโป้เลยครับนี่
บ้านขมิ้น บ้านขมิ้นเนาะ
ครับผม
ตำบลเชียงเครือ
ตำบลตำบลขมิ้นครับ
โอ้ตำบลขมิ้น
อ่าอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
อำเภอเมืองกสินโอ้นี่อยู่นี่อยู่นี่ติดหาตะขันนี่
ครับครับ
เอาขอบคุณหลายเด้อ
ครับผมครับผมครับผม
อันนี้ห้องผู้ใดตัวใหญ่นี่ครับนี่ใหญ่ๆนี่ ห้องผู้ใดใหญ่ๆนี่
แม่ลูกครับแม่ลูกแม่ลูก
อันนี้ยังต่อกันอยู่บ่ครับบ่ อืมตัวใหญ่ของผู้ใดครับบอกใหญ่น่ะ บอกครับบ่ โอ้คือใส่เสื้อเขียวครับที่นี่
จังหวะเสีย
ห้อยใส่บ่ ใหญ่ๆนี่ของผู้ใดครับบังใหญ่ๆนี่ เออ มาไหมครับใหญ่ๆนี่ ใส่ผู้นั่งย่อๆอยู่นี่บ่
แม่ลูกแม่ลูก
เออแม่ลูกห้อยนิดนี่บ่
อ่า
เอาจากสารคามเด้อโซนสารคามบ่นี่ โอ้ ใหญ่ได้บ่นี่ ลูกผู้บ่ครับ ลูกผู้ลูกที่สองคนหรือสามแล้วเนี่ย
ที่สองครับ
อ่าลูกที่สองลูกผู้เนาะโค้งสร้างใหญ่เลยนะลูกคนนี้กับผู้ด้วยครับสีแดงดีเลย <laughs> รูปรอตัวนี้เอาโค้งสร้างใหญ่ๆนี่ห้อยนิดเปิดเท่าไหร่ครับ ห้าหมื่นสองด้วยครับโอ้ใหญ่ดีเลยนี่ ใหญ่ๆยาวๆห้าหมื่นสอง อืมเป็นลูกตัวที่สองเนาะ อืมสูงเท่าไหร่ห้อยนิดใหญ่ๆเนี่ย ร้อยห้าสิบเนาะขาเพิ่นใหญ่ดีเด้อหางยาว แข้งขาบ่มีถกมีถอนบ่มีตัวนี้เลย
กันครับรับประกัน
ประกันให้เลยเอาใหญ่ยาวเด้อจากได้ใหญ่สิไปเลี้ยงเอาโค้งสร้างใหญ่ห้าหมื่นสองเนาะ
ครับผม
อืมบ่แพงนะครับยังต่อได้อีก
ต่อได้ต่อได้
อืมต่อได้เอารับประกันตรงนี้ให้เนาะ
ครับผม
อืมเอาแม่ใหญ่ๆโค้งสร้างใหญ่
อันนี้มา น้อยหน่อยน้อยหน่อย
โอ้บาดนี้แม่นี่ก็แม่น
ครับผม
เอาอันนี้ห้าหมื่นสอง
แมน
อืมบาดนี้โคมนี่เด้บาดนี้
ผมมีสามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดลูกเมียลูกเมียลูกผู้
ต่อรองได้ ลูกผูครับ
ลูกผู้คือกันลูกแรกตัวเนี่ย
แมน
อืมลูกแรกสามสิบเจ็ด
แมน
อืมสูงเท่าไหร่แม่เพิ่น
ก็ร้อยสี่สิบกว่าครับ
อืมประมาณนั้นเนาะ
สามสิบห้าสี่สิบนี่ละ
อืม อืม สามสิบห้าขึ้นเสียเอา
ครับผม
ตามไว้อืมเอาสามหมื่นเจ็ดลูกตัวผู้ลูก ลูกแรกเนาะ
ครับผม
แข้งขายดี โอ้สีแดงดีแม่ก็ได้เนาะลูกก็สีแดงเลยครับเอาเป็นตะเลี่ยงอยู่สามหมื่นเจ็ดเด้อ เอาถูกถูกเลยห้อยนิดสองโคมสองโคม
ราคาเกษตรกร
เอาสองโคมเหมือนเราไปครับ
หมดแล้วครับ
เอาเบอร์โทรห้อยนิดครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่แปด
ห้าสี่แปด
แปดสี่หกห้า
เอา
แปดสี่หกห้า
เอาไม่กันนะห้อยนิดเอาเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่แปด
ห้าสี่แปด
แปดสี่หกห้า
แปดสี่หกห้าสองโคม
ครับผม
ถูกถูกตัวร่องได้ห้อยนิด ชื่นชมสารคาม
ครับผม
อันนี้เป็นทีมงานบ่ครับนี่บ่
ครับผมครับผม
เอา มานำกันเลยได้สองโคมเท่านี้บ่
พรมาทายของแปลกแน่
อืม ตัวใหญ่นี่แม่นบ่นี่
ร้านไปค่ายเมนูออก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ใส่ครับตัวใหญ่นี่
นั่นแหละลูกมันจะใส่อ่างซอ
เออเท่าไหร่แล้วครับแม่ลูก ห้าหมื่นหาลูกตัวเมียนั่นน่ะเนาะ อืมห้าหมื่นห้ามันลูกเมียลูกแรกบ่ครับบ่ โอ้ลูกแรกเด้อผู้ลูกคนนะครับนี่เด้อลูกตัวเมียได้อนี่เด้อ อ๋อแดงๆนะลูกตัวเมียครับเป็นตะเลี้ยงอยู่ครับเด้อ ห้าหมื่นห้าเนาะแม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับ สี่สิบขึ้นหรือห้าสิบ สี่สิบขึ้นเนาะ อืมเอาหาหมื่นหาเนาะ แข้งขาดีบ่มีแต่นี้เลย ลำตัวดีนะครับเด้อเอา ฮะ โอ้ครับเอาบ่เป็นหยัง ให้ลูกดีอยู่เด้อครับเด้อนี่เอาชุบแม่ลูกเด้อครับลูกตัวเมียพูน หาหมื่นหาเอาเบอร์โทรเบอร์ใดครับ ศูนย์หกห้า
สามศูนย์สาม
ศูนย์สามศูนย์สาม
เก้าสองสาม
เก้าสองสาม จากชื่นชมสารคามเหมือนกันเนาะ ทีมห้อยนิดนี่บ่ อืมเอานั่งอยู่เก้าอี้นี่แหละครับ เสื้อแดงๆโอ้เสื้อสีดีขนาดเลยสีส้มสีแดง ว้านะครับเอานี่ เอาทั้งหลังเอาทั้งหลังสีแดงเลยสีขึ้น สีบ่ย่านงัวเลยมือนี่ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆเด้อ อืมแม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ ค่าเพ่นสีเบิดบ่แม่นหน่อยๆเด้อครับ
เอาบ่
แม่นครับ
ว้าที่เฮ็ดเฮ็ดได้แบบนี้
โอ้สวัสดีไฮไลท์ได้เนาะ
บ่มันธรรมดาเลยอืมหายากในตลาด
โธ่ แม่นครับ
เป็นตัวผู้
ตัวผู้
อืมนั่น
ลูกแรก
นั่นแม่เพิ่นน่ะ
แม่นครับ
อืมแม่เพิ่นสีแดงดีแท้ว่านี่
แม่เนี่ยโอ้ยพวดแล้ว
อืมร้อยเท่าใดแม่นี่ร้อยเท่าใดความสูง
ได้โบดได้เครื่อง กสิประมาณร้อยสี่อยู่บ่
บ่ถึงดอกอืม
ร้อยสามสิบห้าเนาะ
ร้อยสามสิบห้าขึ้นเอา นี่แหละครับหูสั้นๆหูสั้นๆเนาะเอาเอ๊บคึบอืมเอาบ่มีตำหนิเลยแข้งขา
ลูกแรก บ่มีตำหนิครับประกัน
ลูกแรกลูกแรก ของแปลกเลยลูกหายากในตลาดไม่มี
ครับ
อืม <laughs> เชือบนี่เด้อแม่เพิ่นเด้อครับเด้อเอาสีแดงๆนี่แหละนี่ แข้งขาดีบ่มีแต่มีเด้อลำตัวดีกลมอุดรูดสดๆอืมได้โบดได้เครื่องสดๆในราคา
ได้โบสได้เครื่องครบ เปิดไว้ที่สามหมื่นห้าพันห้าร้อย
สามหมื่นห้าพันห้าร้อย
แม่ลูก
เปิดไว้เปิดไว้
ครับ
ยังต่อรองได้
นิดนิด
อืมนิดนิด อืมเบอร์โทรครับบัดนี้
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด
เบอร์เก่าเบอร์เดิม
เบอร์เก่าเบอร์เดิม
ครับห้อยไหนครับ
ห้อยนาย
ครับ
อำเภอนามน
ครับ
กาฬสินธุ์มากับทีมงานบ่บัดนี้
ครับทีมงานครับ
อืมทีมงานห้อยนายเด้อ เอามีสองตัวกระจูงห้อยนายนี่อืมคนโก้
สุริโยบันพามิตรโกไปด่าเงินใส่บ่อึด
อืม เออโอ้ยเป็นแต่ไปน้ำเลยนะนี่ เอาจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ได้ครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ